พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก วันพุธรับเท่านี้ ในพระวาจาประกาศกโยเอลมองภัยพิบัติที่เกิดจากการจู่โจมทั่วแผ่นดินของตั๊กแตนว่า เป็นสัญญาณการพิพากษาจากพระเจ้า เมื่อประชากรของพระองค์ได้ทำบาป ท่านจึงเรียกร้องให้มีการกลับใจ ประชากรต้องจำศีลอดอาหาร ที่ถือเป็นสัญญาณการกลับใจมาหา และยอมจำนนต่อพระเจ้าด้วยสุดใจ พวกเขาต้องสำนึกถึงสิ่งที่ทำ ซึ่งจะทำให้ต้องร้องไห้คร่ำครวญต่อพระเจ้าผู้ทรงดียิ่งนัก พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยความเมตตากรุณา พระองค์นั้นทรงดีล้นเหลือ โกรธช้า ไม่ลงโทษและมีความรักมั่นคง ประกาศกโยเอลเคยบ่นว่าพระเจ้าที่ทรงใจดีกับคนบาปมากเกินไป โดยเฉพาะผู้ที่เป็นคนต่างชาติ แต่ในที่สุดแล้วคนทั้งหลายต้องพิจารณาคือ การกลับใจใหม่ ที่ต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงลงลึกถึงชีวิตภายในอย่างสมบูรณ์ ไม่ใช่เพียงแค่ภายนอก ดังที่พระคัมภีร์ใช้คำว่า ฉีกใจ คือการเปลี่ยนวิธีคิดอย่างสิ้นเชิง ซึ่งการกลับใจเช่นนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างกลับทิศทาง เพราะได้เห็นถึงชีวิตและทิศทางที่ควรจะเป็น ที่จะนำเราให้สามารถเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยความมั่นใจสูงสุด การกลับใจนี้ต้องไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนแปลงของใครคนใดคนหนึ่ง แต่ต้องเป็นของทุกคนที่ถูกเรียกมารวมกัน เพื่อแสดงความสำนึกความรับผิดชอบร่วมกัน ทุกคนต้องละทิ้งหนทางบาป สำนึกผิดอย่างสุดซึ้ง เข้ามาหาพระองค์ที่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การเข้ามาหาในเวลาที่พบภัยพิบัติ สถานการณ์ในหนังสือโยเอลนี้ คล้ายกับสถานการณ์ของโลกในเวลานี้มากคริสตชนจึงต้องใช้โอกาสในมหาพจน์นี้ เปลี่ยนแปลงตนเองให้เป็นแบบหันหลังกลับ เพื่อให้เพื่อนร่วมโลกได้เห็นเป็นแบบอย่าง เพื่อพระเจ้าจะทรงเมตตาต่อโลกของเรา เหมือนครั้งที่พระองค์ทรงเมตตาต่อประชากรในอดีต ในขณะเดียวกันเราก็ยังต้องทำเหมือนนักบุญเปาโลที่บอกกับชาวโครินธ์ว่า เราเป็นทูตของพระคริสต์ พระเจ้าผู้ทรงปรากฏแก่คนทั่วโลกนั้น เราจะสามารถเผยถึงพระองค์ผ่านตัวเรา ผ่านคำพูดและการกระทำของเรา เราจึงมีความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ และเป็นสิ่งที่ต้องไตร่ตรองอย่างแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลมหาพรตนี้ เปาโลยังชี้ให้เห็นอีกว่าพระเจ้าทรงสร้างพระเยซูเจ้าผู้ปราศจากบาป ให้เป็นผู้รับบาปแทนเรา ซึ่งถือเป็นประโยชน์แก่เราอย่างมาก ดังนั้นเมื่อพระเยซูเจ้าผู้ปราศจากบาป ยอมรับทนรับผลของบาปและความชั่วร้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านการทนทุกข์และการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้เราได้เป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้า คริสตชนที่ได้รับเรียกให้เดินตามทางของพระเยซูเจ้า จึงต้องพร้อมที่จะทนทุกข์และตายเหมือนพระองค์ กิจการที่พระเยซูเจ้าทำคือความรักอันยอดเยี่ยมของพระเจ้าผ่านทางพระองค์ ที่เปาโลไม่ปรารถนาให้เรื่องนี้สูญเปล่า คริสตชนจึงต้องกลับใจเมื่อถึงเวลาที่พระเจ้าประทานให้ เพราะมนุษย์มีความอ่อนแอเกินกว่าที่จะไม่ทำบาปเลย แต่พระเมตตาของพระผู้สร้างที่รักเขาอย่างเหลือล้น ก็ทรงประทานโอกาสในการกลับใจให้เสมอ และพระพรแห่งการเริ่มต้นใหม่นี้ เพียงพอที่จะทำให้ได้ก้าวไปอย่างดีงามตามพระประสงค์ของพระองค์ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้ไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนถึงความหมายในชีวิต ความทุกข์ทรมานและการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูเจ้า เพื่อให้เราได้เปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิต ให้มุ่งสู่การเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริง
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ หากคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด